โอมพรหมประสิทธิการ ครูกูจึงใช้ให้กูประดาน ประดานทั้งมาราและฝูงผี ประดานทั้งคีรีและคนทัน มึงอย่าแฝงอยู่ในตับ มึงอย่าอยู่ในไส้ มึงอย่าไรอยู่ในเนื้อ มึงอย่าเรื้ออยู่ในหนัง อัตถิอิมัสมิงกาเยเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมังสังนะหารู อัตถีอัตถิมินชังวักกังหะทะยังกิโลมะกัง ปิหกังปัปผาสังอันตังอันตะคุณัง อุทะริยังกะลีสัง ปิตตังเสมหังปุโพโลหิตังเสโทเมโทอสุวสาเขโล สิงคานิกาละสิกามุตตัง มัทธเกมัทธลุงคา